การเรียนรู้อยู่เสมอคือกุญแจสู่ความหนุ่มสาวตลอดกาล การครั้งหนึ่งมีชายคนหนึ่งชื่อเฮนรี่ฟอร์ดเขาเป็นเจ้าพ่ออุตสาหกรรมของอเมริกาและเขามีคำพูดที่โด่งดังว่าใครก็ตามที่หยุดเรียนรู้ถือว่าแก่ไม่ว่าคุณจะอายุ ยี่สิบ หรือ แปดสิบ ก็ตามแต่คนที่เรียนรู้อยู่เสมอจะคงความหนุ่มสาวไว้ได้คำพูดนี้กลายเป็นจริงในโลกปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงทุกวันคนที่ปรับตัวและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอคือผู้ที่อยู่รอดและเจริญรุ่งเรือง นี่คือเรื่องราวของคนสองคนที่พิสูจน์ว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตนั้นสำคัญแค่ไหน คนแรกคือคุณมานะเขาเป็นคนขับแท็กซี่ที่ไม่ยอมหยุดพัฒนาตนเองระหว่างรอผู้โดยสารเขาเรียนภาษาอังกฤษผ่านแอป Duolingo เพื่อสื่อสารกับนักท่องเที่ยวได้ดีขึ้นผลลัพธ์คือเขาได้รับทิปมากขึ้นได้รีวิวดีๆบนออนไลน์และมีงานเพิ่มขึ้น คนที่สองคือคุณชริตาเธอเป็นแม่บ้านที่หลงใหลในเบเกอรี่จากการเรียนรู้ผ่าน YouTube และคอร์สออนไลน์เธอเริ่มรับออเดอร์จากเพื่อนบ้านและกลายเป็นที่นิยมในชุมชน ทั้งสองเรื่องนี้สอนเราว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่ได้จำกัดอยู่ที่วัยแต่เป็นความตั้งใจและความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆอัปเดตความรู้ในงานหรือปรับตัวให้ทันเทรนด์ใหม่ๆแล้วคุณล่ะสิ่งใหม่ล่าสุดที่คุณเรียนรู้คืออะไรและมันช่วยพัฒนาชีวิตคุณอย่างไร จงจำไว้ว่าคนที่เรียนรู้อยู่เสมอคือคนที่หนุ่มสาวตลอดกาล